สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขครับพ่อเซียนสุพรรณครับพี่น้องเนาะครับรู้สึกว่าเลขล่างเพิ่นจะ เดินดีครับพี่น้องเนาะเข้ามา อ่ะสองงวดติดแล้วครับผมครับ อ่างวดที่ออก สองสามเพิ่นให้สองสามเม็ดเดียวเลยครับพี่น้องเนาะครับที่ออกสามสองแล้วก็ ล่าสุดเพิ่นก็ให้เป็นชุดเต็มนะครับผม ชุดเต็มครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ ดึงดึงมาสองแปดกับสองหกครับผมชุดเต็มเพิ่นจะมีสามแปดนำครับ สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยครับ ครับพี่น้องงวดว่าหันเพิ่น สิบล่างสามครับพี่น้องเนาะหน่วยล่างแปดครับ จะได้เพิ่นบ่ได้ประกบสามแปดนะครับผมเพิ่นประกบสองแปดครับ นี่ครับผม เดินดีครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อเซียนสุพรรณครับเลขล่างครับผมจะได้เลขบนเพิ่นให้เม็ดเดียวเก่าซีบ่มาครับผม ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนสุพรรณครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ด ก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอเลยครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเซียนสุพรรณกันเลยครับ
สวัสดีครับ
พ่อครับก้าวมาเชียร์สวัสดีพ่อเซียนสุพรรณครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับคุณนำเชียร์แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตาม
ครับพ่อ
เออ
อ่า
ยังไม่ทราบใช่เปล่า
โอ้ยังพ่อยังยังครับผม นี่ก็กำลัง
<laughs> วันนี้ไม่ได้ออกได้เหรอ
ไม่ได้ออกไหนแล้วพ่อ
อ๋อ
ครับอยู่บ้าน
จะ เออ คิดว่าจะรบกวนจะโทรตั้งแต่ตีสี่แล้ว
โอ้ตีสี่ ตีสี่ยังไม่ตื่นเลยพ่อ
แล้ว
ครับ
เอาเอาเอาดูเล็กวิ่งอ่ะดูเล็กวิ่งก่อน
บนใช่ไหมพ่อ
เออเออ
ตอนนี้ล่างเดินดีนะพ่อ
เดินดีเนี่ยมีคนติดตาม
ครับ ครับผม
เขาไปอ่านคอมเมนต์ดู
ครับ
เออ
ล่างเดินดีอยู่
เอาเอาดูดูสูตรเล็กวิ่งก่อน
ครับผม
เออ ตั้งกายไอ้สูตรหกหน้า
ครับ
มีมีมีปากกาเปล่า
มีครับพ่อกำลังจดอยู่
เออเออเออ ทีนี้เราเรายังไม่ส่งแล้วเราจะทวนสัก สี่งวด
ครับผม
เออ เอาจดไป
ครับ
เก้า
เก้า
หก
หก
ศูนย์
ศูนย์
แปด
แปด
สาม
สาม
สี่
สี่
ศูนย์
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 แปด
แปด
แปดแปดแปดสามแปด
แปดแปดแปด
อ่ะอ่ะบวกกันบวกกันได้เท่าไหร่นะ
นี่เหรอพ่อ
ครับครับบวกกันดิ
รวมกัน
เออรวมกันหมดเลย
สี่แปดสามสิบสอง เจ็ด สี่เก้า
สองก็เป็นเก้าไงเป็นเก้า
เก้ายี่สิบสาม
เออเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปดใช่ป่ะ
สอง ศูนย์ สี่สิบ อ่าเจ็ด
อ่ามันงงมันมันมันงงนะเออ
อ่ามันลงมัน ลงท้ายด้วยสองใช่ใช่ร้อยสิบสอง
เออใช่มันออกหกหกสอง
ครับผม
เออเออเนี่ยมันมันเข้ามางวดที่แล้วไอ้มันดังในช่อง YouTube ด้วย
ครับผม
มันเออไล่คนในเลขเก้าของพ่อก็ทำได้เก้ามันก็หลุดไปใช่ป่ะ
ครับ
เอองวดนี้มันได้ศูนย์
งวดนี้ได้ศูนย์
เออตัวเดียวเนี่ยได้ศูนย์
อืม
เออทีนี้ก็เออเลขบนขาดไม่ได้นะ เก้าศูนย์หนึ่ง
เลขติดบน
เขาเรื่องเออเขาเรื่องเลย
เก้าศูนย์หนึ่งครับผม
เออเก้าศูนย์หนึ่งสิบหน่วยต้องมีให้เห็น
ครับผม
เออแต่งวดที่แล้วเนี่ยมันไปร้อยแล้ว มันออกสี่สี่ศูนย์เฮ้ย
อืม สองสองหนึ่ง
เออเออไม่ใช่เออมันผิดมันได้เลขเก้าใช่ป่ะ
ครับ
เอองวดนี้มันได้เลขศูนย์ ทีนี้ไอ้เนี่ยไอ้เลข เลขขาดไม่ได้เนี่ยนำเชียร์ไอ้ก้าวมาเชียร์เคยเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับผม
เออ เก้าศูนย์หนึ่งหก
เก้าศูนย์หนึ่งหก
เออก้าวมาเชียร์เคยเจอไหมล่ะ
เคยเคยคุ้นๆอยู่พ่อแต่ว่ามัน มันจะเป็นล่าง
เหรอ
ครับผมมันจะติดล่างเยอะกว่า
อ๋อเนี่ยเนี่ยของพ่อเนี่ยเป็นบนเลย
ครับผม
เออตั้งปีใหม่ยังไม่พลาดเลย ตั้งไกลเก้าเจ็ดเก้านะ
ครับ
เออไอศูนย์หนึ่งหกเก้าเนี่ยไม่พลาดเลย
อืม
เอองวดนี้ที่ให้สามตัวเพราะอะไรอ่ะก็โรงเรียนเขาดับหกใช่ป่ะล่ะ
ครับผม
เออสิบหน่วยก็มันจะเหลือเก้าศูนย์หนึ่งนั่นแหละ
อ๋อที่มา
เออทีนี้ไอ้ไอ้เลขไอ้เลขคำนวณเนี้ยมันได้เลขศูนย์ไง
ครับผม
เอองวดเนี้ยพอวิ่งศูนย์นะ
วิ่งบนศูนย์
เออเม็ดเดียวเลย
ครับผม
เออ ตัดไปเลยแปดชุด
แปดชุด
ศูนย์ห้านะศูนย์ห้านะ
ครับผมศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ห้า สามตัวเลยสามตัวเลย
ห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
นี่แหละนี่แหละ คนงบน้อยก็ เล่นตัว ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ครับผม
เออก็ได้เยอะทีนี้ไอ้ไอ้หลักร้อยของใครเก่งก็เอามาตัดมันก็จะไม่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 เกินแปดชุดหรอกมันก็ต้องถอยลงมาถอยลงมา
ครับ
เออเต็มที่เลย
แต่สองตัวคือศูนย์ห้าเม็ดเดียว
ใช่ใช่ ลงล่างเลยลงล่างเลย
ลงใต้เลยครับผมอันนี้
<laughs> ล่างล่างแม่นมาก
ครับผม
เออ หลักสิบหลักสิบ
สิบล่าง
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกเนี่ยดับหลักสิบนะ
ครับผม
เจ็ดดับของเก้ามาเชียร์ใช่ป่ะ
ครับผม
เออแปดดับ ของพ่อนี่แหละ
ครับ
เออมันจะเหลือเก้ากับศูนย์นะหลักสิบ
เหลือเก้ากับศูนย์
เออ ทีนี้ทีนี้มาดูหลักหน่วยอ่ะหลักหน่วย
ครับผม
เก้าศูนย์สองสามห้า
เก้าศูนย์สองสามห้า
เออนั่นนั่นแหละจับคู่เอาไอ้เก้าศูนย์เนี่ยมาจับคู่กับเก้าศูนย์สองสามห้า
หน่วยนี้ไม่มีตัวดับใช่ไหมพ่อ
ไม่มีไม่มี ก็ถ้าจะเล่นเนี่ยก็ไอ้ไอ้ศูนย์เก้าเนี่ยก็เอามา ไอ้เนี่ยไอ้หลักสิบมาได้เก้าศูนย์ใช่ป่ะ
ใช่มันมันเป็นได้ทั้งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลย
เออทีนี้ ก็เอาเก้าเนี่ยมาจับเก้าเก้าก่อนใช่ป่ะ
ครับผม
เออเป็นเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าสองเก้าสามเก้าห้า
เก้าสองเก้าสามเก้าห้า
เออทีนี้ก็จะมาเป็นศูนย์ใช่ป่ะ
ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
ครับผม
เออศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้า
ครับพ่อ
พอพอพอก็จะ
<laughs> เหมือนจอบเหมือนจอบไปไหน
เออพอก็จะจับพอก็จะจับชุดเดียวอ่ะคุณ
ครับพ่อตัวเดียว
เออ เออก็เป็นเก้าห้า
เก้าห้าใช่ไหมพ่อ
เออเก้าห้า
ตัวเน้นเลย
เออแล้วก็ ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออไม่เน้นไม่เน้นเน้นตัวนี้เน้น เน้นเก้าศูนย์นี่
โอ้เน้นเก้าศูนย์
เออเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี้ย
ครับผม
เออแล้วก็กันศูนย์ศูนย์ นะ
กันศูนย์ศูนย์
เออเพราะไอ้เพราะหน่วยสิบมันมีใช่ป่ะ
ครับ
เออแบบงวดก่อนเมื่อต้องสามงวดที่ผ่านมาเนี้ยมันออกศูนย์ศูนย์ใช่ป่ะ
ครับผมมันก็คล้ายๆนี่
เออแต่ของพ่อก็ได้ศูนย์ศูนย์นั่นแหละไอ้สูตรเออสูตรนี้มันก็ได้
<laughs> แต่ไม่จับนะพ่อนะมันเลขมันนั่น
เออ ก็นั่นสิแต่ไอ้ไอ้งวดเนี้ยน่ะไอ้ มันมันเป็นสัญจรน่ะ
ครับ ครับผม
เออ อ่าระวังไว้บ้างทีนี้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ ตามสิ่งวัดล่างมาเนี้ยมันเบิ้ลมันห้ามมันไปละ
ใช่ใช่
เออไอ้ศูนย์ศูนย์เนี้ยก็เป็นไปได้
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้านี่ระวังครับผม
นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ไอ้ข้างบนก็ ไอ้ห้ามก็จะเป็นห้าศูนย์ห้าใช่ป่ะ
ครับผม
เออเบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละให้หมดแล้ว เออได้ยินเสียงว่าอะไรพ่อใหญ่หรือว่าปู่ ที่ว่าไม่สบายอ่ะ
ปู่สมชายครับพ่อ
แล้วแล้วอ๋อ
ครับ
เออหายหายไปช่วงพักเนอะ
ครับผมใช่ใช่แกเข้าโรงพยาบาล
เออ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรหลายอย่างอยู่ครับ
เออคนมีอายุอย่างนั้นน่ะพี่ชายของพ่อก็เหมือนกัน
ครับผม
เออเออ
เป็นไงบ้างล่ะพ่อ
ถามถึงพี่ชายหรือถามพ่อ
ใช่ใช่ ใช่ครับพ่อพี่ชายพ่อที่ว่าเป็นโรคนั้น
อ๋ออ๋อเขาไปฉีดยาทั้งอู่ทองมา แค่ละพันหรือไงไม่รู้เขาก็ดีขึ้นมานะ
โอ้ ครับผม
เออเป็นคลินิก ก็เก่งมาหมอคนนี้เขาเรียกหมอเทวดาหรือไง
ครับ <laughs>
แต่ผมผมไม่ได้ไปไอ้ สะใภ้พาไป
ครับผม
เออเออรบกวนแค่นี้ละก้าวมาเชียร์
โอ้พ่อขอบพระคุณมากเด้อพ่อ
เออเออเออ
ครับผม เอามาเชียร์ก็ จะรบกวนพ่อเท่านี้ครับผมสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ พ่อเซียนสุพรรณหลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมเลขล่างเพิ่นเขามาสองงวดติดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะ อ่าสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยแหละครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็กลับน้ำแน่ครับผมเพราะว่าเพิ่นให้เม็ดเดียว สองสามครับผมงวดที่ออกสามสองครับต่อมากับว่างเลขไปหลักสิบสาม หลักหน่วยแปดครับผมเลขออกสามแปดครับ งวดนี้มาที่เลขบนเด้อครับผม ครับ วิ่งบนศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะศูนย์ตัวเดียว เลขติดบน สิบหน่วยครับพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง หก เก้าศูนย์หนึ่งหก แล้วก็ เม็ดเดียวศูนย์ห้าครับผมบนเม็ดเดียว แล้วเพิ่นก็ว่างเลขหลักลอยไว้แปดชุดครับพี่น้องเนาะ ห้าศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า และเก้าศูนย์ห้าครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้ามีหลักลอยแม่นๆเก่ามาตัดครับพี่น้องเนาะ ครับแปดคู่ก็บ่ถือว่าหลายครับผมถ้ามา สามตัว มาที่เลขล่างได้ครับผมบัดนี้เลขล่างจะเป็นชุดเต็มหลักสิบล่างหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับแต่ว่าเพิ่น ตัดดับออกไปสามตัวเหลือ สองตัวคือเก้ากับศูนย์ครับผมสิบล่าง หน่วยล่างนี่บ่ได้ตัดนะครับผมมีเก้าศูนย์สองสามห้า ประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าครับผม เดี๋ยวก็มาในส่วน ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านี่แหละครับพี่น้องเนาะชุดเต็มแต่ว่าเพิ่นก็ มักไปที่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับหนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดขอให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเก่าเด้อครับพี่น้องล่างตรงๆบนสามตัวครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ